ที่สองเมื่อกี้ ให้ละเมอตอนที่สอง เอามือขึ้น ป๊าป๊าละเมอตอนที่สองตอนที่สาม ตอนที่สาม ดูดู ดูดูมัน ดูมาละเมอ ละเมอ ละเมอเองนะ ตอนที่สองชูมือ ตอนที่สองจะโยทำนิ้ว ตอนที่สองโยทำนิ้ว ตอนที่สองโยทำนิ้ว ตอนที่สองโยทำนิ้ว
อินรู้ไหมคือจะคือนิ้วอะไร
คือนิ้วอะไร อ๋อ ตอนที่สองป๊าป๊าฟักยู ป๊าฟัก